สวัสดีครับ งานเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ผม จะ test ให้นะครับว่ามันจับคู่ส่งสัญญาณได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูที่ตัวรีโมทนะครับ ที่ตัวรีโมทสัญญาณ RX ไฟขึ้นแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะ connect บอร์ดให้นะครับ การตั้งค่าเนี่ยผิดหลายอย่างนะครับ ทั้งตัวรีโมทแล้วก็ทั้งที่บอร์ดด้วยครับ ตอนแรกบอร์ดมันแกนเอียงนะครับ ตอนนี้ผมปรับแกนให้ตรงแล้วนะครับ โอเค แต่ว่าผมจะไม่ test บินให้นะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ใช่เป็นคนประกอบนะครับ แต่ผมจะส่งงานตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็คือมันบายไม่ติด ตอนนี้ผมบายให้เรียบร้อย ค่าทุกอย่างตั้ง center ไว้ให้หมดนะครับ ตอนแรกค่าเพี้ยนเกินมา 20 นะครับ อันนี้ตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ สวิตช์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ผมเซตไว้ให้แล้ว เมื่อดีดสวิตช์เห็นไหมครับ ในนั้นก็วิ่งตามด้วย นะครับ สวิตช์นี้ เห็นไหมครับ แล้วก็สวิตช์นี้ นะครับ ส่วนสวิตช์นี้จะเป็นสวิตช์ arm นะครับ นี่ โอเค ผมอธิบายสวิตช์นะ อันนี้เป็นสวิตช์ arm เพื่อสั่งให้มอเตอร์หมุนนะครับ ก่อนเล่นเนี่ยดันขึ้นข้างบนทุกอันหมดเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นคำสั่งเปิดปิดไฟนะครับ ถ้าเซตเอาไว้ ถ้าบอร์ดเซตเอาไว้จะสามารถสั่งเปิดปิดไฟ LED ได้ ส่วนนี้เป็น flight mode นะครับ ข้างบนสุดเป็น Angle ตรงกลางเป็น Horizon แล้วข้างล่างสุดเป็น Acro Mode นะครับ เปิด Air Mode เอาไว้ให้ ส่วนอันนี้เป็น Beeper นะครับ ถ้าต่อ buzzer เอาไว้ถูกต้องจะส่งเสียงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ Channel เวลาโยก stick นะครับ Channel ทำงาน โอเค ถูกต้องนะครับ ตอนแรก Channel สลับกันหมดเลยนะครับ Rudder Rudder ทำงาน แล้วก็คันเร่ง คันเร่งทำงานนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้ผม calibrate speed เอาไว้ให้ด้วยนะครับ calibrate speed ใหม่ เพื่อให้ปล่อยรอบ พร้อมๆกันนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเรา disconnect ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ arm ให้ดูนะครับ อันนี้ถอดสายแล้วนะครับ ส่วนเรื่องภาพก็ปกติ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปึ๊บมาลำออกมาหน่อย แล้วก็จะดีดสวิตช์ arm นะครับ นี่ครับสวิตช์ arm อยู่ตรงนี้นะครับ ดีดปึ๊บ นี่นะครับ ใบพัดหมุนทั้ง 4 ใบ disarm ใบพัดหยุดหมุน อีกรอบนะครับ arm นี่นะครับ ใบพัดหมุน แล้วก็ทิศทางการกันถูกต้องนะครับ จับกันดูแล้วกันได้ถูกต้องนะครับ disarm โอเคครับผมเรียบร้อยส่งงานนะครับ ครับ ส่วนอันนี้คือเรื่องภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะจับตัวลำขยับนะครับ นี่นะครับ ภาพหมุนตามเห็นไหมครับ โอเคครับ ส่งงานครับผม